2 เดือนที่ผ่านมาที่ตัวเองได้ดื่มนะคะ หนึ่งนะคะ จากที่ปลายประสาทอักเสบนะคะ ก็ณวันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ คือตอนนี้ไม่มีอาการปลายประสาทอักเสบนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช่แค่ปลายประสาทอักเสบนะคะ ก็คือจะเป็นคนแบบเส้นตึงค่ะทั้งร่างกายระบบไหลเวียนเลือดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนที่ฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนแอคต้านะคะ จะมีภาวะเลือดหนืดนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนภาวะเลือดหนืดนะคะ ถ้าไม่ไปทำ TC สแกนร่างกายนะคะ ตรวจนะคะ จะไม่รู้ว่าเรามีภาวะเลือดหนืดนะคะ ซึ่งภาวะเลือดหนืดนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยบางทีมีอาการวิงเวียนนะคะมึนแล้วก็ระบบการไหลเวียนของเลือดจะไม่ดีค่ะ เส้นเอ็นต่างๆ ในระบบร่างกายเรามันจะตึงนะคะ โดยเฉพาะเส้นขาของคุณครูแอนนี่จะตึงมากค่ะ ตึงแบบปวดมากๆเลยค่ะ แต่หลังจากที่ได้ดื่มเดอะไรน่านะคะ คือดื่มทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ก็คือดื่มก่อนนอนนะคะ จะดื่มเจียวกุหลาน 5 ซีซี ตื่นเช้าท้องว่างเนี่ยค่ะ จะดื่มอีก 5 ซีซีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นเชิงร้อนนะคะ ทานมาแบบเนี้ย 2 เดือนนะคะหลังจากที่ทานมาจนลืมอาการไปเลยว่าตัวเองเนี่ยคือปวดขามากๆ ณ วันนี้ไม่มีอาการเหล่านี้นะคะ ไม่มีอาการวิงเวียนนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่า ได้ทั้งสุขภาพดี ได้ทั้งความสวยนะคะ เพราะว่าตัวเองจะเป็นคนที่ชอบทานพวกเมื่อก่อนจะเป็นคล้ายๆกับที่เขาบอกว่าทานยาเป็นอาหารครูแอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบซื้ออาหารเสริม ตรงไหนที่เขาโฆษณาว่าทำให้ดูดีดูสวยจะเป็นคนชอบทานนะคะ แต่หลังจากที่ได้พบเดอะไลน่าโดยเฉพาะตัวไลน่านะคะ ใครอยากสวยอยากหล่อนะคะ ดื่มได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยจะมีคอลลาเจนสุดยอดมากๆเลยค่ะ ทั้งคอลลาเจนแล้วก็ทำให้กระปรี้กระเปร่าอยากผิวสวยผิวดีผิวใสนะคะ ให้ทานเลยค่ะ ดื่มเลยค่ะ สวยหล่อวันละ2ขวดนะคะไลน่าจะดีต่อผิวพรรณของเรา แล้วก็สวยหล่อเพราะว่าตัวเองทานมาแล้ว แล้วก็ทำให้คือยอมรับว่าผิวดีจริงๆค่ะ ต้องยอมรับแล้วก็การันตีได้เลยค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง3รายการนี้สุดยอดมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ และสวัสดีทุกท่านค่ะ